สวัสดีค่ะ หอมมาพ้อเห็ดเด้อค่ะ หอมมาพ้อเห็ด เบิ่ง เบิ่งเห็ด เบิ่ง อันนี้ฮอตเตอร์ขึ้นมา นี่เห็ด พุ้นนะ พุ้นนะ เห็ด หอมเอาละ อันนี้มีฮอยเหยียบเด้นี่ เบิ่ง พุ้นนะ โอ้ย เสียดาย พุ้นนะ อุ้ย เหยียบ พุ้นนะ เห็ดดอกน้อยๆ เบิ่ง ฮอตเตอร์ขึ้นมา เบิ่ง เอา รอให้ฝนตกเดี๋ยวมาเอาใหม่ นี่ พุ้นนะ เบิ่ง ดอกน้อยๆ <laughs> เอาไป เอาไป ปาด พุ้นนะ พุ้นนะ มันบ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ เบิ่ง เพราะว่าหยัง หอมเอาไปนำล่ะ เพราะว่าคนไทยเขา เดี๋ยวเขามาเก็บนั่นนะ เขามาเก็บเห็ด ป่านี่คนไทยเก็บเห็ดหลายเด้อค่ะ แต่ดอกจีๆ พุ้นนะ เออ ยุงหลาย ยุง ยุงป่าเห็ด เห็นบ่ค่ะ เฒ่าแล้ว เอาได้บ่นี่ เอาได้บ่ เอาขาเนาะ เอาขา ตัดเอาแต่ขา เสียดายเนาะ เบิ่ง เออ ขาเอาได้อยู่ค่ะ ขาเอาได้อยู่ ขางามอยู่ อีกดอกหนึ่ง เออ ปาดขา พุ้นน่ะ ปื๊ด เบิ่งขา เออ เอาได้อยู่นี่ ขา ขาเอาได้อยู่ จุ่มเดียวนี่ก็พอแกงแล้วเด้อค่ะ เอาอันนี้ ดอกนี้ พุ้นน่ะ ปื๊ด เบิ่ง ปาด เอาได้บ่นี่ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ แก่แล้วแต่ว่ามันยังขาวอยู่ มันมีแมงกิน หอมเอาอยู่ พุ้นน่ะ มันขาวอยู่นี่ ดอกแก่แล้วแต่ว่าดอกหอมบ่เอา หอมเอาแต่ขา เบิ่ง โอ้ย เสียดายเนาะ นี่อีกตุ่มหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ อีพ่ออีแม่ จุ่มเดียวนี่พอเลยนี่ นี่เอาได้อยู่ มันขึ้นออกมาบ่ได้ อันนี้ดอก เอาแต่ขามันนี่กัน นี่ก็เอาแต่ขา เอาไปแกงเนาะ นี่ดอก พุ้นน่ะ เสียดายเนาะค่ะ มาช้าโพด อันนี้เอาได้บ่ เอาแต่ขา ดอกมันอ่อนโพด เอามาแต่ขานี่ นี่แมงกิน เอาแต่ขามัน นี่ดอกหนึ่งนะ หม่องเดียวเด้อค่ะ อู้ โอ้ย พุ้นน่ะขามัน อู้ พุ้นขา หอมบ่ได้ใส่ถุงมือมา อึบ ได้แต่ขาออกมา <laughs> ได้แต่ขาก็เอาแต่ขานั่นนะ เอาแต่ขามันไปแกงก็พอแล้ว นี่ โอ้ เบิ่ง อันนี้แก่แล้ว แก่คักหลายก็บ่เอาดอก เสียดายเนาะค่ะ เบิ่ง ไปต่อ โอ้ย ป๊าด เห็ดดอกนี้ดอกใหญ่ๆ เว้ย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วบ่เอา ได้เคิ่งตะกร้าแล้ว มีแต่ขา มีแต่ขา ป๊าด เห็ดดอกนี้เบิ่ง พุ้นน่ะ ปีนี้เห็ดหลายอีหลีล่ะ เฮา เห็ดหลายปีนี้ มือหอมกะดำดำ ปีที่แล้วเห็ดบ่ค่อยมี นี่อีกดอกหนึ่ง แต่ว่าดอกแก่แล้ว ดอกแก่แล้ว โอ้ย อันนั้นแทงแหม ไอ้ต้นอยู่ก่อนแหม อันนี้ปลายมันแทง พุ้นน่ะเห็ด เบิ่งเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดเผิ้ง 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 เบิ่ง โอ้ย ดอกงามคัก เอ้ย คัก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  ป๊าด ป๊าด สะอื่นสะออนนำหอมบ่ พุ้นน่ะ ขาอวบอวบ เบิ่ง ดอกงามคักงามแน่ โอ้ โอ้ โอ้ย งามงาม พุ้นอีกดอกหนึ่ง ไป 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 เอ้ย พุ้น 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 โอ้ย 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 สาธุเด้อ สาธุ งามคักงามแน่ โอ้ พุ้นน่ะ เอ้ย คักคักคัก อุ้ย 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 นี่หอมพ้อดอกตุ่มๆ อีกสองดอก เบิ่งค่ะ เบิ่งมันเกิด โอ้ย งามงามงาม นี่อีกดอกหนึ่ง มันเป็นดินทราย ต้องไปล้างออก เต็มตะกร้าแล้ว ตะกร้าเต็มไวไวค่ะ ตะกร้าเต็ม เมื่อนั้นมาเก็บให้แม่บ่เต็มเด้อ ตะกร้า เก็บให้แม่บ่เต็ม พุ้นน่ะ งามงามงาม เอาขามันน่ะนี่ ขา เออ เอาได้อยู่ ขา ดอก พุ้นน่ะ โอ้ย งามงามเลย น่ะ ซื้อน้ำหอมบ่ น่ะ เบิ่ง มา เข้ามา นี่อีกดอกตูม พุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่งซื่ออ่อนน้ำหอมบ่พุ้นน่ะ มื้อนี้เห็ด ปีนี้เห็ดหลายอะ พุ้นน่ะ ปีที่แล้วเห็ดบ่หลายเด้ เบิ่ง ป๊าด เบิ่งอีกนี่ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ด อุ้ย ร่วง เบิ่งพุ้นน่ะเห็ด มีแต่เห็ดอย่างเดียวพุ้นน่ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เลยพุ้นน่ะ อุ้ย อันนี้ เอาแต่ขามันเนาะ เอาแต่ขา พุ้นน่ะ ปื๊ด แม่นเบิดเลยเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด หม่องเดียวเด้อค่ะ นี่หม่องเดียว พุ้นน่ะ นี่ พุ้น อีกสองดอก อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ๊ย ป๊าด เบิดปีนี้ โอ๊ย เห็ด โอ้ย โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> เต็มตะกร้าแล้วเลย เดี๋ยวหอมสิเอิ้นแฟนมาเอา เต็มตะกร้าแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย เต็มตะกร้าแล้ว บ่มีหม่องไว้แล้ว เดี๋ยวหอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวหอมสิพาเก็บมื้อหลังเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ